สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นใบแทรกนะคะ ใบแทรก10เซียนนะคะ ใบแทรก10เซียน ใบแทรก10เซียนงวดประจำวันที่16กันยายน2567เลขเด่นบนล่างนะคะ บนล่างขอบเลขเด่นบนล่างนะคะ เด่น2นะคะ เด่น2มี26 21 25 27 24นะคะ25 24 28 21 27เลข21มาแรงนะ10เซียนเนี่ยนี่ค่ะ21 27เนาะรางวัลที่1งวดวันที่16กันยายน2567ของเขาเด่น2นะคะ เด่น2 2เข้ามาไว้หลักร้อยนะคะ262เลข2ของเขาเด่นมากนะคะ เลขใบแทรก10เซียนลิขิตเนาะข้อมูลรางวัลที่1 10เซียนประชัน ข้อมูลรางวัลที่1เด่น8นะคะ เด่น8มี86 81 85 87 84ส่วนเลขท้าย2ตัวเด่น6นะคะ65 64 68 61 67แต่ว่าเลขท้าย2ตัวตรงนี้เด่น62แอดชอบเลข62 64นะคะ ท่านชอบ61หรือไม่หรือ21นะคะ อันนี้เป็นเลขใบแทรกนะคะ เลขเด่นใบแทรก10เซียนประชัน ส่วนมากจะเด่น2เด่น6และก็เด่น8เนาะเป็นตัวรอง268 268นะคะ รางวัลที่1ของ10เซียนประชัน โดยเฉพาะเลข2มาแรงนะคะ ส่วนเลขท้าย2ตัวของ10เซียนประชันนั้น2ก็มาแรงเช่นกันโดยเฉพาะเลข262กับ24นะคะ เลข26กับ24ท่านชอบหรือไม่ ก็มีหลายสำนักนะคะที่เด่น4เนาะไม่ว่าจะเป็น7เซียนของเขาก็เด่น4เช่นกัน มาดูใบแทรก10เซียนต่อนะคะ เด่น2เด่น6หน้านี้บนเด่น2เด่น6ส่วนเลขล่างเด่น5เด่น4ก็ยังไม่ทิ้ง4เหมือนเดิม ไม่ทิ้ง4เหมือนเดิม4ยังมานะคะ4ยังมา เลข แต่ว่าเลข26นั้นมาแรงนะคะ21มาทุกหน้านะ21มาทุกหน้า แต่เลข2442ก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเลขเด่นใบแทรก10เซียนก็คือเด่น2 26นะคะ มาดูหน้าต่อไปนะคะ ของ10เซียนประชัน10เซียนหน้านี้ก็ยังเด่น2เหมือนกันนะคะก็ยังเด่น2เหมือนกันโดยเฉพาะ28นะคะบน เด่น2กับ8ส่วนเลขล่างนะคะเด่น5นะคะเด่น5เด่น8ขอคุยเรื่องหวย รางวัลที่1งวด16กันยายน2567เลข3ตัว521 526 286 285ส่วนเลขท้าย2ตัวก็มี52 56 82 86แต่ว่าแอดชอบเอาหน้านี้มาพิจารณานะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่ แต่ น่าเอาไว้คิดนะคะโดยเฉพาะเลข26เนาะ เลข26หรือเลข24ก็มาแรงเช่นกัน ถ้า2มาแรงนะคะถ้า2มาแรงก็มี26 21 25 27แล้วก็24ถ้า6มานะคะถ้า6มา6มาตัวไหนคะ ถ้า6มาก็มี65 64 68 61แล้วก็67แต่ก็2มาแรงเช่นกันนะคะเลขใบแทรกของ10เซียน นะคะ เลขใบแทรกของ10เซียน2มาแรง 2มาแรงเลขใบแทรก10เซียนนะคะเนี่ย ก็เอาไปพิจารณาก็แล้วกันนะคะ เลขเด่น10เซียน งวดประจำวันที่16กันยายน2567เลขใบแทรก2มาแรงนะคะ10เซียนประชันก็มา2ทั้งบนและล่างเนาะ มา2ทั้งบนและล่าง ตรงนี้ข้อมูลรางวัลที่1นั้นมา28นะคะ แล้วก็รางวัลเลขท้าย2ตัวมา58สรุป ถ้า2มาก็มี21แล้วก็26นะคะ ถ้า5มาก็มี52กับ56ถ้า8มาก็82กับ86ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ